Welcome to วัดสระแก้ว School ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดสระแก้ว โรงเรียนวัดสระแก้ว ขอรายงานการจัดกิจกรรม Active Learning ประจำปีการศึกษา 2564 ดังนี้ค่ะ โรงเรียนวัดสระแก้ว ได้ใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดการพัฒนาเชิงรุก ทั้งตัวผู้เรียนและครูทำให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติอย่างกระตือรือร้น โดยที่ได้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จึงได้เกิดการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยกิจกรรมที่เป็นแบบอย่าง Best Practice ของโรงเรียนวัดสระแก้ว ได้แก่กิจกรรม Occupations โดยได้จัดกิจกรรมในรูปแบบ 2W3P Model ซึ่งได้ฝึกให้นักเรียนได้พูด ฟัง แสดงบทบาทสมมุติ สถานการณ์จำลอง และเกม และนี่คือตัวอย่างการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning ดังนั้น โรงเรียนวัดสระแก้ว ขอเสนอผลการจัดกิจกรรม Active Learning ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นแบบอย่าง หรือ Best Practice ดังนี้ค่ะ
Good morning, Pathom 2. Welcome to English class again and happy to see you. And today we are going to talking about the vocabulary Unit 4, Occupations. Are you ready? First of all, I want you listen and repeat after me. Listen and repeat after me. Okay, let's go. สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้เราจะมาเรียน vocabulary คือคำศัพท์เกี่ยวกับ occupations occupation แปลว่าอะไร เราเรียนกันไปแล้ว แปลว่า อาชีพสำหรับวันนี้ we are going to talking about eight words eight words กี่คำคะ eight แปดคำด้วยกันคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้ว ให้หนูฟัง listen แปลว่าฟัง and repeat after me ให้พูดตามนะคะ
หนูดูภาพสิลูกเป็นรูปอะไรคะ เป็นรูป แม่ครัวแม่ครัวหรือพ่อครัว ในที่นี้คำศัพท์คือคำว่า
A cook.
A cook. I repeat after me.
A cook.
ถัดไปอันนี้คือใครคะ เขาถืออะไรอยู่ดูสิ ถือเข็มถือยาอยู่ เขาน่าจะมีอาชีพอะไรคะคนนี้ เขาเป็นพยาบาลนะ พยาบาลภาษาอังกฤษคือคำว่า
A nurse.
A nurse. A nurse. I repeat after me. พูดตามคุณครูค่ะ
A nurse. A nurse.
โอเค very good เก่งมากค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ดูวิดีโอไปแล้วใช่ไหมคะ ครูอยากให้หนูเนี่ย open your workbook เปิดแบบฝึกหัด to page 30 หน้าที่ 30 start with part A เริ่มต้นด้วย part A ค่ะ คำสั่งคือ find and circle. Find and circle. Find แปลว่าหา circle แปลว่า วงกลม ก็คือให้ดูคำศัพท์ที่หนูได้เรียนมาทั้ง 8 คำเนี่ย ตรงนี้ในแถบตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นให้หนูมาหาคำศัพท์เหล่านั้น ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ ตัวอย่างเช่นคำศัพท์คำแรกคือคำว่า cook. Cook เขาให้มาแล้วคือคำไหน ก็วงกลมไปเลยอ่ะหาให้ครบทั้ง 8 คำนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ that's all for today. Thank you very much for your attention and see you again later. Bye. และถัดมาคือตัวอย่างผลงานนักเรียนในการแสดงบทบาทสมมุติ การถามตอบเกี่ยวกับอาชีพ และการที่มีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยค่ะ
What do you do?
I am a farmer. What do you do?
I am a nurse. Mom, what do you do?
I am a cook. What do you want to be?
I want to be a doctor. I am a taxi driver.
และผลที่ได้รับจากการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ส่งผลให้นักเรียนรู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพ มีทักษะด้านการพูดการสนทนาหรือ speaking skill โดยที่มีผู้ปกครองเข้ามามีส่วนร่วม สามารถนำมาใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โรงเรียนวัดสระแก้ว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much for your attention and see you again later. Bye.